กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อ หมดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวลำพรในมื้อนี้กะมาพี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาที่บ้านของน้องแพรวเนาะ ตอนนี้กะมาหาช่างเพิ่น ช่างเพิ่นกะกำลังเฮ็ดห้องน้ำอยู่เนาะ สบายดีเด้อ โดย สบายดีเด้อ สบายดีทางช่าง เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
นั่งทำเมื่อย
โอ้ นั่งเซาเมื่อย สิพักเที่ยงแล้วบ่
เพิ่นยังสามนั่ง
เออ พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่หรือยัง กินแล้ว โอ้ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ โดย มากัน มาเฮ็ดจักคนเนาะมื้อนี้ สามคนคือเก่าเนาะ
ทีมงาน
สี่ทางพ่อเจ้าเฮือนเพิ่นเนาะ ทีมงานอันสามหยังเกาะพ่อ
บ่แม่น ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขย
โอ้ ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขย โอ้ แสดงว่าอยู่ในนี่หั้นมีทั้งลูกเขยแล้วก็มีทั้งพ่อเฒ่าสิบ่ โอ้
พ่อเฒ่าลูกเขยเนาะ
โดย เพิ่นบ่บอกก็บ่ฮู้ได้นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็น้องชาย
อ๋อ มี
มาเบิด ถ้ามาเบิดอีกสามเขยสี่เขยนี่หลาย
ป้า เขยอีพ่อผู้เดียวฮะ ป้า คือได้เขยหลายแท้
สามเขยสามไพร่
สามเขยสามไพร่ มีทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายเนาะ บ่มีคนโสดแน่บ่
บ่มีเลย
บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มี มีแต่ลูกหลาน
มีแต่ลูกหลาน
หลาน
โอ้ หลานคือสิยังน้อยโพดหลานนี่
น้อยได้
ฮะ
น้อยได้ 15 16 แล้ว
15 16 ปี โอ้ เพิ่นก็ได้หลานใหญ่อีหลีเนาะ
ใหญ่แล้ว
โดย โอ้ มื้อนี้หันสาบบ่ช่าง อ๋อ อันทางนอกนี่มื้อวานนี่แม่นบ่พ่อ แล้วมื้อนี้สาบทางใน โอ้ เทพื้นนี่แห้งเรียบร้อยเนาะ พื้นนี่เนาะ อันทางนอกนี่ยังบ่ทันได้แห้งบ่ ทางนอกนี่ โดยทางนอกนี่ยังเหยียบบ่ได้เนาะ ทางนอกนี่เนาะ โอ้ ใกล้สิสำเร็จแล้วเด้นี่ อันมื้อใดเนาะใช้งานได้นี่ โอ้ มื้ออื่นก็ได้แม่นบ่พ่อ โอ้ โดย เด้อ ขออนุญาตอันส่องเบิ่งข้างในได้บ่เนาะ โดย ได้ตั้งโถแล้วบ่หรือยัง โดยสิขออนุญาตถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันเนาะพ่อเนาะ
นี่แล้วตั้ง ใช่ที่ตั้งอยู่
โอ้ ตอนนี้ปั้นแล้วแม่นบ่
เออ
อันนี้พ่อขัดให้มันงามแม่นบ่พ่อ
เออ ขัดมันแจ้งไว้นี่
โอ้
ในลุงทอง
โดย โดย
ลุงทองน้ำ
ถ้าขัดแล้วก็มันจะเกลี้ยงแบบนี้แม่นบ่
เออ เกลี้ยงนี่
โดย เพิ่นก็เฮ็ดให้งามให้คักอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าโถนี่ยังบ่ทันได้ตั้งเนาะ
เออ
มื้อนี้ทันตั้งบ่มื้อนี้
ตั้งอยู่นี่แหละ
โอ้ จักหน่อยนี่ตั้งโถแม่นบ่
เออ
ได้ยินพ่อเพิ่นอยู่ทางนอกบอกว่าตั้งโถนี่พร้อมใช้งานมื้ออื่นเลยแม่นบ่
เออ ได้
โอ้ โดย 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 เฮ็ดให้ไวอีหลีเนาะ
เรื่องนี้เปิดได้
รวมจักมื้อนี่ช่างมาเฮ็ดนี่
สี่ห้ามื้อนี่บ่
ห้ามื้อนี่ โอ้ แสดงว่าไวเด้อนี่พ่อ เพิ่นก็เฮ็ดให้บ่ได้อยู่ บ่ได้พัก บ่ได้เซาเนาะ
พักไปกินข้าว
โดย พักแต่ยามกินข้าวเพิ่นว่าซั่นเด้
ช่างกับข้าวเนาะ เรียกว่า
โดย
ดำไฮ่ดำนา อู้
ดำไฮ่ดำนา
โอ้
ดำนาแล้วบ่
ดำแล้ว
สิดำแล้ว
ดำแล้ว
เออ
ข้าวมันจะดำ
โดย ก็มีน้ำฝนอยู่บ่ล่ะ
ดูดเอาเนี่ย
ดูดเอาเนาะ โดย จังใดก็สู้ๆ แล้วพ่อเอ้ย เฮ็ดทางนี้แล้วก็ไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาต่ออีกแม่นบ่
มีงานอยู่นี่
โดย
นี่นำเลย
คันมีงานหน้าก็สิเฮ็ดต่ออีกบ่
เฮ็ด
เฮ็ดคือเก่าเนาะ โดย เฮ็ดคือเก่าแม่นบ่
เออ
เออ ทีมงานอีหยังเกาะ
ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขย
ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขยเนาะ โดย เอิ้นหาเพิ่นได้เด้อ ทีมงานพ่อเฒ่าลูกเขยเด้อ รับงานทุกช่วงเนาะพ่อเนาะ
เออ ตลอด
ได้ตลอดเวลาเนาะ
เออ
โดย มื้อใดไปดำนาก็ไปแม่นบ่
ไป
มื้อใดมาเฮ็ดอันห้องน้ำก็มา
เออ มื้อใดฝนตกเนาะ ให้เฮาไปดำนาก่อนเนาะ
โดย เฮ็ดเฮือนก่อเฮือนได้หมดบ่อีพ่อ
เบิด
ได้หมดเลยเนาะ โอ้ เพิ่นก็เป็นช่างใหญ่ผู้หนึ่งเด้อ อันพี่น้อง
นี่ค่ะ ช่างหนึ่ง ช่างยังมาบ่ครบ
ช่างยังมาบ่ครบ
เออ
คันซั่นเลยสามเขย
เออ ยิงพร้อม ยิงก็ตามกัน
ผู้หญิงก็มีอีก
เออ
โอ้ ผู้หญิงเฮ็ดหยังได้แน่พ่อ
ปั่นปูน ขึ้นปูน ขึ้นหลังคา
โอ้ ขึ้นหลังคาก็ได้
ได้
โอ้ เป็นลูกสาวของอีพ่ออันบ่
บ่ เมียเขา
เป็นเมียของอีพ่อ โอ้ อีพ่อนี่บ่ธรรมดาเด้ออีพ่อนี่ เพิ่นเฮียนเฮ็ดเองบ่ หรือว่าพ่อสอนให้
ไปนำกันนี่แหล้ว
เออ โดย โดย โดย
สร้างเองนี่ล่ะ
เก่งอีหลีเนาะ เฮ็ดเองเลยแม่นบ่
พากันไปเฮียนเอา
เฮียนเอา
เออ
โอ้ แสดงว่าสามัคคีกันไปทั้งครอบครัวเลย
เออ
เป็นช่างทั้งครอบครัวเลย
เขานี่เป็นผู้บ่าวสาวอยู่ เขาเป็นชวนกันไปงานผู้สาว
โอ้ ลมๆ ไปนี่ก็สิได้ฮู้ละเอียดแล้วเด้นี่
เออ
ละเอียดของช่างเด้อบัดนี้ สิได้ฮู้เรื่องราวของเพิ่นแล้วเด้เนาะ โดย
ตัวนี้นะ
โอ้ โดย
ง่าย
โอ้
ธรรมดา
เคยไปเฮ็ดอยู่ต่างประเทศนำเนาะพ่อเนาะ
เอาแล้ว
โอ้ โดย โดย โดย
เป็นช่างเป็นลูกน้องเขาก่อน
แม่น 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 <laughs> โดย แม่นแหละ
เป็นทหารคือกัน เป็นลูกน้องกัน
โดย จั่งใดก็ขอบใจเด้อพ่อเด้อ โดย สบายดีเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ โดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิย่างไปหาทางน้องแพรวเพิ่นเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ไส สบายดีน้องหล้า จ๊ะเอ๋ สบายดีผู้สาวน้อยเด้อ สบายดี โดย มีคนอยู่อยู่บ่ <laughs> เออ พอดีแม่เพิ่นอยู่พอดีเนาะ อันขออนุญาตขึ้นไปเทิงได้บ่เอื้อย โดย โดย ขอขึ้นไปหน่อยเด้อ โดย กินข้าวกับหยังหั้น เออ กินข้าวเพลกับหยังเกาะเอื้อย ป่นกบบ่ เออ ขั่วกบ เอา คือได้กบยามนี้ เฮ้อ ขุดบ่
บ่ ก้านเอา
ก้านเอา เออ ก้านได้บ่ยามนี้กะ อ๋อ เบิ่ง เบิ่ง ขอเบิ่งอาหารการกินเพิ่น โอ้ ป่นกบเนาะ ขั่วกบเนาะ ขั่วกบ แล้วกะกับอิหยังเอื้อย
แกงไก่ ก็อ่อมไก่ใส่
อ่อมไก่
กะหล่ำ
โอ้ อ่อมไก่ใส่ผักกะหล่ำ
ปีกล้วย
โอ้ โดย โดย
ไปซื้ออยู่ห้าง
เออ กินแล้วเด้อ กินอิ่มแล้วบ่หรือจั่งใด <laughs> กินแล้วเด้อ มารบกวนแล้วนี่
เป็นหยัง
โดย ทางน้องแพรวเพิ่นไปไสหั้นเอื้อย
เพราะว่าเพิ่นย่างไปอยู่ฮ่ม บ่รถไถนะ
โอ้ อยู่ฮ่มบ่
โดย
ยันว่าเพิ่นไปหาเห็ดหาหยังซะดอก
บ่ ยังว่าปวดหัวอ่อนนี่แหละ
โอ้ เพิ่นบ่สบาย
แม่น
เออ น้องบ่สบาย ให้เพิ่นกินยาแล้วบ่หรือจั่งใด
บ่มียาหยัง
เออ ยังบ่มียา ยาลดไข้ ยาอันพาราอิหยังนี่ก็ได้
ยาเช้านั้นมาให้มื้อนั้น
เออ เอามาให้เฮาเบิ่งดู เฮาสิอันเบิ่งให้ โดย เออ เอามาเบิ่งดู เฮาสิเบิ่งให้ดอก โดย เอื้อยว่าอันสิขออนุญาตเอื้อยถ่ายเฮือนอยู่เทิงนี่ได้บ่
ได้
โดยขออันถ่ายให้ FC เพิ่นได้เบิ่งนำกันแหน่เด้อเอื้อยเด้อ โดย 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 ต้องขออนุญาตเอื้อยเด้อ โดย เพราะว่าเฮามา
ก็บ่ได้
เออ เพราะว่าเฮามาแต่ละเทื่อผัดบ่ได้ถ่ายจักเทื่อหั้นนะ
โดย
มีแต่ว่าอยู่ลุ่มเนาะ เอื้อยก็ได้อยู่ลุ่ม มื้อนี้พอดีเพิ่นมากินข้าวอยู่เทิง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าสิขอทางเอื้อยเพิ่นอันถ่ายเบิ่งเฮือนเนาะ อยู่ข้างเทิงเนาะ เพราะว่าอยู่ข้างเทิงนี่ไผก็บ่ค่อยได้ขึ้นมาแม่นบ่ โดย โดย ทางสาวลำพรก็ขออนุญาตเด้อ สิถ่ายเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะ บ่อนพักบ่อนเซาทางเอื้อยเพิ่น ก็สิมีอันບ່ອນນອນຂອງน้องแพรวแล้วก็พ่อแม่แม่นบ่
โดย
โดย พ่อแม่นอนอยู่นี่เนาะ พ่อแม่เนาะ โดย
ບ່ອນນັ່ງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ມີແຕ່
ແລ້ວກໍບ່ອນນັ່ງກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ນີ້ເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຕູ້ທີ່ເພິ່ນເອົາມາໃຫ້ມື້ນັ້ນເນາະ ເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍເປັນຕູ້ໃສ່ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນກໍເອົາຂຶ້ນມາເທິງກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ລຸ່ມຫາມັນ ໂດຍ <laughs> ຢູ່ລຸ່ມຫາມັນບໍ່ມີຄົວໃສ່ເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍເອົາຂຶ້ນມາໄວ້ເທິງກ່ອນ. ເອື້ອຍເພິ່ນກໍເອົາໄວ້ແນວຢູ່ແນວກິນຢູ່ເທິງນີ້ກ່ອນເນາະ ເປັນຕູ້ໃສ່ກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ. ໂດຍທາງສາວລຳພອນກໍຊິຂໍອະນຸຍາດເດີ ສຳວ່າຣີວິວໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງເນາະ. ໂດຍ ອັນນີ້ກໍຄືຊິເປັນບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນທາງນ້ອງແພວບໍ່?
ໂດຍ ກັບນ້ອງ.
ໂດຍ ກັບນ້ອງສາວເນາະ ກັບນ້ອງ
ຊາຍ.
ໂອ້ ກັບນ້ອງຊາຍ ກັບຜູ້ຊາຍນະເນາະ ເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດເດີເອື້ອຍເດີ. ອັນນີ້ກໍເປັນບ່ອນພັກບ່ອນເຊົາຂອງທາງເອື້ອຍແພວ. ອັນນັ້ນປ່ອງຫຍັງຊັ້ນເອື້ອຍນະ?
ເອື້ອຍເຮັດປ່ອງອ່ຽມ.
ໂອ້ ເຮັດປ່ອງອ່ຽມ.
ໂດຍ.
ເວລາຝົນຕົກມາຊິບໍ່ພະບໍ່?
ພະ ເອື້ອຍກໍເອົາຜ້າຫົ່ມອັດໄວ້.
ໂອ້ ເອົາຜ້າຫົ່ມອັດໄວ້.
ໂດຍ ຜ້າຫົ່ມເກົ່າ ຈັກຊິໄດ້ຜ້າຫົ່ມເກົ່າ. ເດ້ ມັນຂາດແລ້ວ.
ໂອ້ ເອົາຜ້າຫົ່ມອັນນີ້ອັດໄວ້ເນາະ ຜ້າຫົ່ມແບບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ ຜ້າຫົ່ມທີ່ເອື້ອຍຜາດມານະ ບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຕຸ້ມແລ້ວແຫຼະ.
ອໍ
ໄດ້ຜ້າຫົ່ມເອື້ອຍກະ.
ໂດຍ ໂດຍ <laughs> ກະເອົາໄປຊັກນຳແດ່ແຫຼະເອື້ອຍ ຊັກຢູ່ບໍ່? ໄດ້ໃຊ້ຢູ່ບໍ່ແຫຼະ? ບັດນີ້ຕ້ອງໄດ້ຊັກແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ.
ເອື້ອຍໃຊ້ຫັ້ນແຫຼະນີ້ນະ.
ໂດຍ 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 ຊັກໃຫ້ມັນສະອາດນຳເນາະ. ນີ້ກໍບ່ອນພັກບ່ອນເຊົາ ເພາະວ່າມັນກະເປັນເຮືອນຊານເຮົາເດ້ເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ເຮົາກໍທຳຄວາມສະອາດນຳ. ໂດຍ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກທາງເອື້ອຍຫັ້ນແຫຼະເບິ່ງຊ່ອຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນເສື້ອຜ້າເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄເນາະ ສາວລຳພອນກໍຊິຂໍຣີວິວປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ອັນຊິກັບແລ້ວເດີ ເດີ ບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍມາຕາມຫານ້ອງສາວເພິ່ນເນາະ. ສະບາຍດີຜູ້ສາວນ້ອຍເດີ. ສະບາຍດີນ້ອງແພວ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ໄດ້ຍິນແມ່ວ່າບໍ່ສະບາຍບໍ່? ເຈັບຫົວບໍ່? ວິນຫົວນຳບໍ່? ວິນບໍ່? ວິນຫົວບໍ່? ວິນຫົວນຳບໍ່? ບໍ່ໄດ້ວິນ ມີແຕ່ເຈັບຫົວ. ອໍ ເປັນໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ? ຫຶ? ນ້ອງແພວບໍ່ສະບາຍໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວລູກ? ໄດ້ຈັກມື້ແລ້ວ? ມື້ໜຶ່ງ ສອງມື້. ໂອ້ ບໍ່ສະບາຍສອງມື້ແລ້ວ. ກິນຢາແລ້ວບໍ່? ກິນແລ້ວ ກິນຢາລະ ກິນຢາແບບຢາລົດໄຂ້ແບບນີ້ນະລູກ ກິນລະ ຢາລົດໄຂ້. ຮະ? ໂອ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນ. ໂຕຮ້ອນບໍ່? ໂຕຮ້ອນບໍ່? ຮ້ອນບໍ່? ຮ້ອນບໍ່? ດຽວສາວລຳພອນຊິຂໍຄຳເບິ່ງເນາະ ຄຳເບິ່ງຫົວເພິ່ນວ່າຮ້ອນບໍ່ເນາະ ຄຳເບິ່ງໜ້າຜາກ.
ກະຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໂອ້ ສະແດງວ່ານ້ອງເພິ່ນໄຂ້ແທ້ເດ້ນີ້. ເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ກິນແລ້ວ ກິນເຂົ້າລະ ກິນແລ້ວ. ຕອນເຊົ້າສອງເທື່ອ ເທື່ອດຽວ ຫາກໍກິນເຂົ້າເຊົ້າເທື່ອດຽວ. ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ກໍທ່ຽງແລ້ວເດ້ນີ້ລູກ ຕອນນີ້ກໍທ່ຽງແລ້ວ. ກິນເຂົ້າອີກເດີ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ ໂດຍ ກິນເຂົ້າຕອນທ່ຽງອີກ. ໂດຍ ເມືອກິນກັບນ້ອງສາວເນາະ ເມືອກິນເຂົ້າຕອນທ່ຽງອີກ ແລ້ວກໍກິນຢາເນາະ ແລ້ວກໍກິນຕົວນີ້ ກິນຢາລົດໄຂ້. ຢາລົດໄຂ້ບໍ່ກິນ? ເອົາ ນ້ອງບໍ່ສະບາຍເດ້. ໂອ້ ຄັນຊັ້ນກະກິນເຂົ້າ ແລ້ວກະນອນພັກຜ່ອນ. ບໍ່ນອນພັກຜ່ອນ? ອໍ ຍັງເຈັບຫົວ. ໂອ້ຍ ນ້ອງເພິ່ນເຈັບຫົວແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງນ້ອງແພວເພິ່ນກະບໍ່ສະບາຍ ເພິ່ນກະເລີຍອອກມານັ່ງຢູ່ນອກພີ້ເນາະ ຢູ່ຮົ່ມໄມ້ ສູ່ບັນຍາກາດ ນັ່ງຢູ່ບ່ອນລົດໄຖນາພີ້ແຫຼະເນາະ. ທາງນ້ອງສາວເພິ່ນກະມາເຝົ້າ. ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວນ້ອຍກະມາເຝົ້າພຸ້ນນະ ຜູ້ສາວນ້ອຍກະໄດ້ຄາບເສື້ອຢູ່. ເອົາລູກ ເອົາຂະໜົມດີກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ. ໂອ້ຍ ທຸຈ້າສວຍແທ້ນີ້. ໂດຍ ທຸຈ້າ ໂດຍ. ນ້ອງສາວນີ້ບໍ? ໂອ້ ມື້ໃດຫັ້ນ? ເພິ່ນຕຳເຫຼັກອັນນີ້. ໂອ້ ເມື່ອກີ້ນີ້ບໍ? ຕອນໃດຫະ? ຕອນກີ້ນີ້ ເມື່ອກີ້ນີ້. ໄຫ້ບໍ? ໄຫ້ບໍ? ໄຫ້. ໂອ້ຍ ໄຫ້ ໄຫ້ບໍ? ໂອ້ຍ ເປັນແຮງອີ່ຫຼີ. ເພິ່ນບອກວ່ານ້ອງສາວເພິ່ນຫັ້ນ ຫົວຕຳລົດໄຖນີ້ເນາະ ຫົວຕຳລົດໄຖນານີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໄຫ້ວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍເນາະ ເຈົ້າກໍເບິ່ງນ້ອງເດີລູກເດີ ເຈົ້າກໍເບິ່ງນ້ອງເດີ ແພງນ້ອງເດີ ແພງນ້ອງເດີ. ໂດຍ ເຈົ້າກໍເບິ່ງນ້ອງ. <laughs> ສອງພີ່ນ້ອງເພິ່ນກໍມານັ່ງເຝົ້າກັນເນາະ ທາງນ້ອງມາເຝົ້າເອື້ອຍກະຫົວຕຳລົດໄຖ ແລ້ວກໍໄຫ້ໄປບຸດໜຶ່ງ. ຕອນນີ້ກໍຢາກຂະໜົມບາດນີ້. <laughs> ມີນ້ຳຈິ້ມພ້ອມເດີລູກ ມີນ້ຳຈິ້ມນຳ. ໂດຍ ເອົາໃສ່ໃຫ້ນ້ອງແດ່ ກິນນຳກັນເດີລູກເດີ. <laughs> ຈົນທ່ຽງແລ້ວເນາະ ຍັງກິນເຂົ້າຄາບດຽວ. ໂອ້ຍ ທາງນ້ອງແພວກໍໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ສະບາຍແດ່ ຄືຊິແມ່ນກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງສອງພີ່ນ້ອງເພິ່ນແພງກັນ. ເອົ້າ <laughs> ເຫ່ຍເລີຍ. ນ້ອງບໍ່ມັກຊອດບໍ່ຈັກລູກ. ເອົາໃຫ້ນ້ອງຕົວບໍ່ມີຊອດນະ. ນ້ອງບໍ່ມັກຊອດເດ້. ໂດຍ ແມ່ນແຫຼະ. ລາວມັກກິນແບບນີ້. ໂດຍ ນ້ອງມັກກິນແບບນີ້. ມັນເຜັດ ເຜັດບໍ່? <laughs> ໂດຍ ເພິ່ນວ່າມັນເຜັດເນາະ ກິນບໍ່ໄດ້ ມັນເຜັດ. <laughs> ທາງນ້ອງສາວຫຼ້າເພິ່ນ ລາວບໍ່ກິນ ລາວບໍ່ກິນ ມັນເຜັດ ລາວບໍ່ກິນ ມັນເຜັດ. <laughs> ເອີຍ ກິນແຫຼະລູກ. ແຊບບໍ່? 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 <laughs> ແຊບແລ້ວມື້ໜ້າຊື້ມາຕ້ອນອີກເດີ. ໂດຍ ມື້ໜ້າລະຊື້ມາຝາກອີກ. ໂອ້ ໂຕນີ້ກໍແຊບ ຊັອດ. ໂອ້ ມັກຢູ່ເນາະ ມັກຢູ່ເນາະ ມັກບໍ່? ມັກບໍ່? ມັກກິນແບບນີ້ບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນມັກຂະໜົມແບບກອບແກບເນາະ. ໂດຍ ອັນເຈົ້າເວົ້າແນວໃດກໍກີ້ນີ້? ໂອ້ ນ້ອງສາວກໍບໍ່ສະບາຍຄືກັນ. ໂອ້ຍ ສະແດງວ່າຢູ່ເຮືອນເພິ່ນນີ້ໄຂ້ຫຼາຍຄົນ ບໍ່ສະບາຍຫຼາຍຄົນເດ້ນີ້. ໄປຫາໝໍ. ໂອ້ ໄປຫາໝໍ ໄປຫາໝໍແມ່ນບໍ່? ໄຂ້ໄດ້ສອງມື້ແລ້ວ. ໂອ້ ເພິ່ນບອກວ່າທາງນ້ອງສາວນີ້ໄຂ້ໄດ້ສອງມື້ແລ້ວເນາະ ໄປຫາໝໍ. ໝໍສັກຢາບໍ່? ສັກບໍ່? ສັກໃສ? ສັກຢູ່ໃສ? ໝໍສີດຢາບໍ່? ໝໍເອົາເຂັມມາສີດຢານ້ອງບໍ່? ໂອ້ ໂອ້ ສີດຢານຳ. ໂອ້ ເພິ່ນໄຂ້ສູງແຮງ. ໂດຍ ໂອ້ ເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງທາງນ້ອງສາວເນາະ ເພິ່ນບອກວ່ານ້ອງສາວເພິ່ນກະໄຂ້ເນາະ ໄຂ້ແລ້ວກະຈົນໄປຫາໝໍ ຈົນໄປຫາໝໍແລ້ວໝໍຈົນໄດ້ສັກຢາໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າໄຂ້ບໍ່ລົງ. ປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສາວລຳພອນກໍຊິຄ່ອຍແປໄປນຳເທື່ອລະບາດກ້າວເນາະ. ແມ່ນບໍ່? ຖືກບໍ່? ເອີ ແມ່ນເນາະ. ໂດຍ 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 ແມ່ນແລ້ວເພິ່ນວ່າເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນມີຄວາມເຂົ້າໃຈເນາະ ເວລາເຮົາເວົ້ານີ້ເພິ່ນກະເບິ່ງປາກເຮົາເນາະ ເພິ່ນກະເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈໃນສິ່ງທີ່ເຮົາເວົ້າ ແຕ່ວ່າພຽງແຕ່ວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນເນາະ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຍິນແຫຼະ. ນີ້ສາວລຳພອນມາຢ້ຽມຢາມທາງນ້ອງແພວ ເພິ່ນກະບໍ່ສະບາຍເນາະ ສາວລຳພອນກໍເລີຍໃຫ້ທາງນ້ອງແພວເພິ່ນໄປນອນພັກຜ່ອນເນາະ ເພິ່ນວິນຫົວແດ່ ແລ້ວກໍເຈັບຫົວນຳ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງນ້ອງແພວເພິ່ນຫາຍໄວໆເນາະ ແລ້ວກໍທາງຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນກໍໃກ້ຈະສຳເລັດແລ້ວເນາະ ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍບອກວ່າມື້ອື່ນກໍຄືຊິແລ້ວໝົດທຸກຢ່າງແລ້ວເນາະ ກໍດີໃຈ ແລ້ວກໍຍິນດີທາງນ້ອງແພວເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວລຳພອນກໍລາແລ້ວເນາະ ຂອບໃຈເດີ ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ ຂອບໃຈ ສະບາຍດີ.